เสื้อขาวแฟชั่นมา เสื้อยืดขาวหนูปล่อยไปแล้วนะจ๊ะพี่ปล่อยไปแล้วนะพี่ศิวนาถถ้าพี่จะรับพี่พิมพ์รหัสขออีกรอบหนึ่งลูกใหม่
อ่าเสื้อ
เสื้อเสื้อยืดขาว
อาจารย์ศูนย์สาม
จอจานศูนย์สามนะคะยืดขาวจอจานศูนย์สามค่ะพี่ พี่ศิวนาถพิมพ์จอจานศูนย์สามมาก่อนได้ถ้าพี่อยากได้กี่ลูกพี่ลองพี่พิมพ์มาก่อนแล้วปิดไลฟ์ไปพี่ไปย้อนดูได้นะคะจอจานศูนย์สามนะไปย้อนดูได้ถ้าเกิดว่าพี่ไม่ชอบพี่ค่อยแจ้งยกเลิกแต่ถ้าพี่ชอบพี่ก็จะได้สิทธิ์นั้นไปเลยสิทธิ์ราคานั้นไปเลยนะคะเพราะหนูปล่อยราคานี้แค่ในไลฟ์ แค่ในไลฟ์นี้เท่านั้นถ้าเกิดว่าพี่ออกไลฟ์ไปแล้วพี่พี่ไม่ได้ ซี เอฟ ไว้แล้วพี่ไปดูพี่ถูกใจพี่ไปสั่งซื้อที่หลังหนูขออนุญาตไม่ได้ปล่อยแล้วนะถ้าถ้าอยากได้พิมพ์ไปก่อนนะคะจอจาศูนย์สามมาได้เลยสำหรับงานเสื้อยืดขาว แจ็คเก็ตบางชายไปแล้วค่ะ แจ็คเก็ตบางชายไปแล้วรหัสอะไรนะ ซี เอฟ ลูกใหม่ หมดหรือยังนะ
มีอยู่ ถ้ารับลูกใหม่ จอจานหนึ่งแปดค่ะ เหลืออีกหนึ่งลูกสุดท้าย
อ่าพี่ซันนี่เหลือลูกเดียวจอจานหนึ่งแปดนะคะพี่ซันนี่จอจานหนึ่งแปดมาได้เลยแจ็คเก็ตบางชายพิมพ์มาก่อนเลยนะคะหนูปล่อยราคาให้ในไลฟ์เท่านั้นพิมพ์พิมพ์รหัส ซี เอฟ มาก่อนแล้วปิดไลฟ์เหมือนเดิมเลยไปไล่ดูถูกใจก็โอนไม่ถูกใจแจ้งยกเลิกนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะมาต่อที่งานนี้กันดีกว่า ของ Panda ห้าเก้า ดับเบิลยู เสื้อ ขาวแฟชั่นกันบ้างนะคะนี่มาแล้วงานเสื้อขาวแฟชั่นลูกค้าค่ะใครเล่นงานนี้อยู่มาเตรียมตัวเหมือนเดิม เอาไปเตรียมตัวมาเอาไปเลย เดี๋ยวให้ดูงาน ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า มันจะออกรวมทรง ได้ค่ะพิมพ์ไปแล้วแต่ขอดูไลฟ์ย้อนหลังนะคะถ้าไม่ชอบขอยกเลิกค่ะได้ค่ะวันนี้อนุญาตให้ยกเลิกได้ไม่ติดแบ็คลิสต์ <laughs> นะคะงานปล่อยวันนี้ไม่ติดแบ็คลิสต์ใครที่ ดูแล้วอยากได้ ซี เอฟ ไปก่อนแล้วแจ้งทีหลังนะคะลูกค้าขาแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้แต่ยังไม่โอนวันนี้ก็ต้องขอยกเลิกหน่อยนะจ๊ะพี่ <laughs> นะราคาโอนเฉพาะวันนี้จอจานหนึ่งแปดพี่ไม่ต้องจุดนะไม่ต้องจุดจอจานหนึ่งแปดติดกันมาเลย พิมพ์ติดกันมาเลย พี่ซันนี่พิมพ์รหัสผิดไหมเอ่ย ไม่ใช่ เอ็ม นะ จอจานหนึ่งแปดนะจอจานหนึ่งแปดพิมพ์มาใหม่เร็วแก้มาใหม่พิมพ์ผิดทั้งคู่เลย <laughs> พี่ศิริลักษณ์พิมพ์ผิดอ่ะโอเคใครได้ไปเหลือลูกเดียวด้วยมางานเสื้อขาวแฟชั่นตัวนี้หนูแจ้งก่อนมันจะเป็นงานรวมทรงมีทั้งแบบว่างานแฟชั่นแบบอ่าแขนยาวแขนสั้นงานแต่งพวกแบบขอบไปขอบงานอ๋อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเชิ้ตแฟชั่นอะไรพวกนี้คือมีออกหมดเลยนะคะในรหัสนี้
งั้นหนูทำบินมาเลยแล้วก็
แล้วแต่ความชอบของลูกค้านะใครเล่นได้ใครชอบใครถูกใจเอาไปได้เลยมันจะมีทั้งทรงแฟชั่นทั้งทรงแบบเชิ้ตก็ติดเป็นเชิ้ตแบบแฟชั่นแบบนี้ลูกค้าขาเป็นงานแบบว่าฉลุงานลูกไม้อะไรพวกนี้คือทำราคาได้เลยยืดสีวันนี้ไม่มีจ้ะพี่ยืดสียืดสีไม่ได้เอามาเลย นะของน่าจะหมดด้วยมั้ง นี่อ่ะจะมีเหมือนจะมีเป็นของ yellow หรือเปล่ายืดสีถ้าจำไม่ผิดอ่ะนี่ลูกค้างานป้ายห้อยสีขาวตัวนี้งานป้ายห้อยงานปาดไหล่อะไรแบบนี้ก็มีออกนะคะก็มีออกนะดูงานก่อนได้ใครแบบว่าเห็นแล้วชอบใครเห็นแล้วแบบหรือใครเล่นอยู่แล้วพี่มาเอาไปเลยในไลฟ์นี้ยังไงก็คุ้ม ดูก่อนแต่ว่าถามว่าทรงเชิ้ตออกเยอะไหมแจ้งตามตรงว่าทรงเชิ้ตก็อาจจะออกเยอะนิดนึงแต่ว่ามันก็มีแบบเชิ้ตแฟชั่น
ทรงเชิ้ตแฟชั่นใช่
แล้วก็เป็นเชิ้ตที่แบบเวลาลูกค้าถามหาถามหางานเชิ้ตผู้หญิงล้วนอะปกติเราจะยังไม่มีแบบยกก้อนล้วนลูกค้า
โอ้โหให้ดูเลย อืม
มาดูจากงานพวกนี้ได้นะคะ
สวยนะคะ
มาดูจากงานพวกนี้ได้แต่จริงๆอ่ะเชิ้ตสีขาวขายดีนะเขาจะชอบแบบไปใส่คลุมสายเดี่ยวอะไรพวกเนี้ย
คุณน้า วิ ขออนุญาตแอบดึงนะ แม่ดูคอบัว
อุ้ยสวยมาก ตัวนี้คอเวอร์
ยังไงป้ายป้ายแพนด้าเป็นป้ายที่คัดแฟชั่นได้เยอะที่สุดเลยแม่ดูนี่อย่างนี้เลย
ใช่ ใช่งานคัดแฟชั่นได้เลย แล้วลูกค้าชอบเอาไปคัดแบบพวกคอบัวคอแบบเวอร์อะไรแบบเนี้ยจากลูกเนี้ย
ใช่ ทรงทรงมีกิมมิกอีกแล้ว
ใช่คัดจากลูกนี้ได้เลยนะคะลูกค้าขาดูดิ
<laughs> มีอยู่เท่าไหร่ เจ็ดสิบลูกนะแม่
อ่า โอ้โหสต็อกแน่นๆมา
มีอยู่เจ็ดสิบลูกนะ วันนี้ ได้เท่าไหร่เท่ากันเอาเท่านั้นไม่จำกัดจำนวน
เอาอะไรอุ้ยสวย ตัวเทียพลอยถือแฟชั่น
สองสองร้อยสามร้อยตัวลูกหนึ่งสามร้อยอาตีไปสองร้อยห้าสิบสามร้อย
ใช่ประมาณนั้นเลย
ฟ้าฟารดาเอาไปลูกละพันจบแม่
อุ้ยแรงอีกแล้วลูกละหนึ่งพันบาทลูกค้าขาเสื้อขาวแฟชั่น
ขอ ขอคนทำได้นะ
อุ้ยแรงมาก
ไม่ได้ว่ามันเลอะมันเปิดใดๆนะแม่หนูเคลียร์เพราะเดี๋ยวตู้ลงนะคะ
ใช่ ใช่
ล่าสุดแม่เห็นไหมฝั่งขนูนโทษนะแม่ฝั่งขนูนคือแบบเป็นกำแพงเมืองจีนแล้
มาเยอะมาก
ว เดี๋ยวมาอีก
คือ
วันนี้ราคาเคลียร์แลนซ์สุด
เขาจะเอาจีนมาอยู่นี่แล้ว
ๆถูก
<laughs> นะคะลูกค้า
อุ๊ย สวยปะล่ะเนี่ยอย่างเงี้ยแม่กิมมิก
เฟอร์แฟชั่นวันนี้ไม่ได้เปิดค่ะ
เฟอร์ยังไม่มีเลยแม่
โซเอาแล้วเหรออ่ะ
รีวิวไม่ได้ส่งฟรีนะแม่ราคาพันหนึ่งแต่ว่าแม่เชื่อหนูเถอะทุกคุ้มมาก
ใช่ โอเคลูกใหม่จอจานสี่ห้าไปเลย
เนี่ยเชิ้ตมีกิมมิกเห็นไหม
หนึ่งพัน บาทจ้าสวยๆเลยลูกค้าเอาไปเถอะ
เป็น เป็นป้ายที่ลูกค้าบอกว่า
นะ
ลูกเล่นแพรวๆป้ายนี้แพนด้า
ใช่
ใครจะเอาลูกใหม่
ใครลิงก์ไม่เด้งไปจอจานสี่ห้า
จอจานสี่ห้าเดี๋ยวนี้เลยพี่
นะคะ พิมพ์จอจานสี่หนึ่งลิงก์ไม่เด้งไปจอจานสี่ห้า
ไปเอาก้อนใหม่เลยพันเดียว
นะ พันเดียวราคาเท่ากันเลยหนูปล่อยแค่ในไลฟ์สิทธิ์ในไลฟ์วันนี้เท่านั้นโอนยอดวันนี้เท่านั้น
พี่จะเอาไปเปิดโกดังขายส่งก็ได้พี่ขายราคาพันเก้าพี่ก็ยังขายถูก
ใช่ อุ๊ย ราคาเนี้ยพี่พี่ขายส่งเองได้แล้วเนี่ย
พี่ ขายถูกกว่าหนูในราคาโปรในราคาอะไรได้เลย
ใช่ ใช่
แล้วแต่จะเอาเอาเลยแม่ ราคานี้คุ้มโคตรโคตรอ่ะ
เนี่ยโอ้โห
หนูหนูขายเอามันเนาะเอาสังเอาสังคมอย่างเดียวเลยจังหวะนี้
ดูดิ คอ ใช่ ใครอยากได้มากกว่าหนึ่งลูกก็ได้นะพิมพ์เท่ากับจำนวนมา
เอาไปเถอะ หนูแนะนำว่าเอาไปมากกว่าหนึ่งจะดีที่สุด
ประมาณประมาณกี่ตัว
สองร้อยกว่าถึงสามร้อยค่ะพี่
สองร้อยค่ะสองร้อยอัพ ใช่ นะคะได้เยอะ
นะคะพอๆกับพวกศูนย์ห้าเก้าเลยเนี่ย
ใช
อย่างเงี้ยแม่ไปรีด
่ อุ้ยสวยมาก
ไปรีดไปยิงป้ายดีๆ ตลาดขายเป็นงานแฟชั่นญี่ปุ่นเกาหลีแปดสิบ สองตัวร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะจำนวนตามที่แจ้งเลยนะจ๊ะพี่สิงห์เมื่อกี้เลยเนาะสองร้อยถึงสามร้อยโดยประมาณจอจานสี่ห้าใครอยากอยากได้มากกว่าหนึ่งลูก
เยอะมากพี่ แยก ใครแยก ใครแยก
ใครอยากได้มากกว่าหนึ่งลูก
แม่ใครเอาได้เอาเลยนะ
นะคะ เท่ากับจำนวนไป
ไลฟ์นี้ลูกละพัน พี่สาวใครขายงานแฟชั่นผู้หญิงเอาเลย
ค่ะมาเอาไป
แม่ดูดิ ดูดิ ดูดิ
เอาไปค้าปนได้นะ
เวอร์วังอลังนีมากอุ้ยนี่มือหนึ่งปะวะ
อุ้ยเลิศมาก
เหมือนเห็นมี
พี่โสภาเท่ากับสี่
คล้ายๆกัน แม่ต้องเก็บราคาเนี้ย
ช้อนไปเลย
แม่เนี่ยมันมีผ้ามือหนึ่งด้วย อันนี้มือหนึ่งหยิบมาสามตัวแล้วเห็นปะ
ใช่อุ้ยเนี่ยสวย
เนี่ยมือหนึ่งอย่างเงี้ย แม่ขึ้นกันคนละทีนะ ขายคนละตลาด
ช้อนไปเลยช้อนราคาไปเลยลูกค้าขา
เอาเลย นะคะ ยืดดูยืดขาวที่โกดังได้เป้า ยืดขาว ยืดขาวตอนนี้เหลือแพนด้าเหลือ yellow blue เมื่อ
ต้องต้องดูด้วยว่าบางทีว่ารีวิวยังอยู่ไหมถ้าลูกรีวิวยังอยู่อ่ะพี่มาดูได้
อ๋อ มาจับงานจริงได้ แต่ว่าราคาโปรจะได้แค่ F กันในไลฟ์วันนี้นะ
ใช่
อุ้ยสวยอะอะไรนะ
อะไรนะจ๊ะ
แนวเข้าวัดนี่เลย
นี่เนี่ยแหละเนี่ยแหละวัดวา
เนี่ยเลย วัด
อาราม
วัดไหนก็ได
งดงามยิ่งใหญ่เลยนะคะ
้ ยกเว้น What your hands up นะ อันนี้เข้าไม่ค่อยได้เท่าไหร่หนูว่ามันเรียบร้อย
บอก what do you mean
เกินไปนิดนึง แม่ อันนี้เลยนี่พี่แขนยาวเรียบร้อยเรียบร้อย
ค่ะ
นะคะ งานน่ารักน่ารักตอนนี้เท่าไหร่
ไปแล้วเท่าไหร่นะ
ยี่สิบลูก
ไปแล้วยี่สิบลูกเลิศมากอุ้ยพี่
หนูมีอยู่เจ็ดสิบเหลือห้าสิบแล้ว
ตัวนี้ลูกค้าดูงานแล้วหนูขออนุญาตไม่รับเคลมนะจ๊ะหนึ่งพันบาท
โอ้ยแม่ไม่ต้องเคลมเผลอๆจะมาเอาซ้ำด้วยจริง
ใช่จะมาเอาซ้ำไม่ปล่อยแล้ว
เหมือนเมื่อวานนั้นน่ะ เปิดไอ้กางเกงสเวตเตอร์พันห้ากับไอ้เสื้อสะดุ้ง
ไม่เคลมหรอกราคาเนี้ย
ลูกค้าเอาไปแล้วลูกค้าจะมาเอาอีกประเด็นน่ะแต่ว่าหนูไม่มีให้อันนี้สวยอะแม่นี่ผ้าแบบแข็งเอวสวย
เนี่ยเนี่ยโคตรสวยเลย ใช่หนูถึงบอกว่า ถ้าอยากได้เอาไปในไลฟ์เพราะว่าพอปิดไลฟ์ไปไปนึกอยากเพิ่มเพิ่มไม่ได้เสียใจทีหลังอีกลูกค้า
จริง แม่เบอร์ไหนสวยอ่ะ หนูแนะนำเชื่อหนู
ใช่
<laughs> แม่เชื่อหนู
นี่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 
จอจาน
ดู
สี่ห้าค่ะ
ค่ะเจ้ากี่มุกนี่
ไปเอาเลย
เจ้ากี่มุกดูที่คอมุกเล็กมุกใหญ่มาหมดนะคะ
เผลอๆ ขายไม่กี่ตัวคืนทุนแล้วแม่เพราะว่า
แพนด้าราคาดีสุดๆ
จริง แม่แต่ว่าเป็นราคาดีที่แบบวันนี้ปล่อยขาดทุนนะ
หนูปล่อยไงแค่ในนี้
วันนี้ปล่อยขาดทุนแล้วรู้กันแค่ในไลฟ์นี่แหละอยู่กันแค่นี้
ใช่ วันนั้นบอสเดินกุมขมับมาแล้ว
เออ แบบว่าปวดหัวมาเลยอ่ะ
พวกหนู พวกเธอทำอะไรกันลงไป
เออเนี่ยดูดิ แม่
อุ้ยน่ารักมาก
งานจำเอวน่ารักม
นี่แล้วก็ตัวนี้ดูเป็นงานฉลุแล้วแต่งแบบว่าคอบัวแบบนี้
ป้ายแพนด้าน่ารัก
เอ๊ะเขาเรียกว่าอะไรนะคอทหารเรือ
โอ้โหพี่ถ้าเห็นป้ายแพนด้ามาเซลนะเอาเถอะเอาเลยนะคะยืดขาวแพนด้าเซลไปเมื่อวันก่อนค่ะพี่
ยืดขาว ใช่วันนี้มีปล่อยแต่ yellow
ถูกต้อง
นะคะสนใจไหม
รีบเลยหนูหนูไม่ได้ปล่อยแบบว่าซ้ำทุกไลฟ์นะแม่ก็คือ
ซี เอฟไว้ก่อนไหม เอาไหมเอาไหม
ไลฟ์ไหนไลฟ์นั้น
<laughs>
only เลยวันนี้ถ้าเห็นป้ายไหนรีบเอาเล่ย
ใช่ ใช วันนี้หนูปล่อยแค่ yellow พี่จุฑาทิพย์จะ ซี เอฟ ไว้ก่อนไหม เพราะว่าถ้าไปย้อนหลังหนูไม่ให้แล้วนะ ถ้าอยาก
ถ้า
ซี เอฟ ไว้ก่อนแจ้งได้เลยเดี๋ยวหนูปล่อยรหัสให้
yellow yellow เท่าไหร่ yellow ขายพันแปดเก้าสิบ
นะคะ พันแปดเก้าสิบถูกมากเนี่ย
yellow วันนี้ขายพันแปดเก้าสิบ
แต่งคอสวยมากแม่งานปักงานฉลุวิอันนี้ก็แบบ
อันนี้ไปรีดซ้ำอีกนิดนึง
วิอันนี้แบบว่า
ย้ำกาว
เก๋นะ เนี่ย
กิบเกรดยูเรกาทรงแฟชั่นเยอะจอสี่ห้าเลยเดี๋ยวนี้ลูกค้า
อันนี้ไปแกะออกนะป้าย แต่ว่าเนี่ยเป็นทรง
เดี๋ยวนี้เลย
crop แบบนี้ติดโบ
ขออนุญาตแบ่งครึ่งนะแบ่งครึ่งก้อนนะแม
ไปเลยไป่เลย
ทรงเชิ้ตก็มีกระดุมหน้ามีล่ะตอนนี้โรงเรียนเปิดหาเสื้อหาเสื้อขาว
ใช
ไปเรียน่ไปมหาลัยติดไว้ได้ลูกค้าทรงเชิ้ตพวกทรงแฟชั่นน่ะแม่ก็ขายเป็นงานหัวไปเลยเนี่ยดูดิลูกมงลูกไม้อีกเยอะค่ะตัวนี้ลุ้นลูกไม้ได้เยอะมากเลยนะแม่วันนี้หนู่เอาพันเดียว
เนี่ยน่ารักมาก อู้อู้อู้ ใช พันเดียวถูกมาก
ลูกค้าหนูขายอยู่เท่าไหร่วะสองพันเก้าใช่ไหมปกติ
ว้ายไหล ใช
แม่หนู่ปล่อยถูกกว่าราคาโปรอีกนะวันนี้วันเดียวนะ
อุ้ย มีติดแบบลวดลายไปหน่อยสีขาว
วันเดียวไม่มีมาเพิ่มแล้วนะคะไม่มีเพิ่มแล้วนะลูกค้า
วันนี้วันเดียว
ใครจะเอาเก็บไว้นะแม่ยกก้อนใหม่ไปเก็บไว้เลย
ใช่จ้ะ
พันเดียวแม่
แล้ววันเดียวไม่ใช่ว่าแบบทั้งวันวันนี้แค่ในไลฟ์
วันนี้วันเดียวนะเอฟกันแค่ในไลฟ์
นะ วันนี้วันเดียวในไลฟ์นะคะ ลูกค้าค่ะใครอยู่ในไลฟ์เอาไปเลยพี่ขานะ
เว้ยเว้ยพะ
ตัดสินใจยังไม่ได้ลังเล พิมพ์ไปก่อน
เอฟไปก่อน
พิมพ์ไปก่อนเลย
เดี๋ยวค่อยมาโอนไปเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วย้อนดู
ใช่ ก่อนเที่ยงคืนพี่ไปปรึกษาแฟนเลยว่าเอาดีไหมเอาดีไม่เอาดีค่อยอันนั้น
ใช่ โอ้ยแม่ พันเดียวแม่
ใช่ แต่ไม่ต้องคิดเยอะราคานี้
ลงตลาดตัวละยี่สิบบาทแม่ยังได้กำไรเลย
ใช่ดูอุ้ยอันนี้ปัดไหล่
สอบสอบเนี้ยแค่พันเดียวเองแม่
ปัดไหล่แต่งแขนแฟชั่น
แล้วป้ายแพนด้านะผ้าสดผ้าป้ายแพนด้าจะผ้าไม่ช้ำถ้าใครเคยเปิด
ใช่ ผ้าสดผ้าใหม่
นะคะอันเนี้ยหนูได้มา big lot นะเดี๋ยวจะว่าเฮ้ยผ้ามันขี้เหร่หรือว่าอะไรแม่มันมาเป็น
ไม่
big lot มันมาเป็น
big lot ค่ะ
เป็นสองสามตู้คอนเทนเนอร์ตัวยืดขาแล้วตอนนี้หนูเหลือแค่ห้าสิบ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ย เออ
ตอนนี้สี่สิบสามลูกสุดท้าย
ว้า ยมาเร็วมาเร็วยังได้อยู่จอจานสี่ห้า
สี่สิบกว่าลูกสุดท้ายแล้วลูกค้าจอจานสี่ห้ามาเลยพี่ติดไปเหอะลูกละพัน
นี่ แอดพลอยฝากซูมหน่อยซาร่าป้ายห้อยแต่งมุกมาแบบนี้
สามห้าสามตัวร้อย
นะคะ โอ้โห ราคากำไรอยู่แล้ว
กำไรอยู่กับใครคะลูกค้า
แม่ขายถูกก็คือได้กำไรกำไรอยู่กับลูกค้าไม่ได้อยู่กับหนู
แม่ เนี่ยอย่างเงี้ยตัวเท่าไหร่ตกตัวเท่าไหร่ถ้าถ้าถ้าได้สองร้อยห้าสิบตัว
<laughs> โอ้โห
โอ้ยตกตัวไม่กี่บาทอ่ะแม่
ไม่ถึงไม่ถึงสิบบาท
อุ้ยดูดิไหนนะโอ้โหเจองานอลังการอย่างนี้ไม่รู้กระดุมมาสี่บาท
ต้นทุน ไว้แรงมากตัวละสี่บาท
สี่บาทพี่สาวหนูคิดให้แล้ว
ต้นทุนสี่บาท
สี่บาท
เอาสิ
สี่บาทแม่จอสี่ห้าอันนี้ไปเคลียร์กระดุมอีกนิดนึงนะไปเย็บกระดุมนิดนึงแม่ค่ะเย็บกระดุมนิดนึงแต่แบบงานปุกปุยน่ารักมาก
ขายยี่สิบยังรวยอ่ะ สวย ลูกค้าบอกว่าสวยมากค่ะ น้องพลอยน้องพิงกระสอบของพี่พี่
โอ้
สวยพี่ค่ะ อุ้ยอันนี้ของซาร่าอีกแล้วแม่
แม่เปิดพร้อมลูกค้าเลยนะเปิดพร้อมลูกค้าแม่ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยหนูไปเลือกก้อนเลือกลูกมาเปิดอะไรหรือเปล่าแม่เห็นของพร้อมกัน
ซาร่าออก ใช่ เรียกว่ารุ้นไปด้วยกันนะคะจอจาสี่ห้ามาอีก
ถูกอุ้ย แม่ลูกรีวิวอ่ะอีอันเนี้ยเยอะนิดนึงนะอีแบบเนี้ยเยอะหลายตัวอยู่แต่ว่าสวย
แต่มันเป็นซีลมือหนึ่งนะ
สวยมือหนึ่งแน่นอนถ้าแบบซ้ำแบบนี้มือหนึ่งค่ะพี่
ใช่ แบบสามแบบนี้มือหนึ่งขายได้อยู่ดี
เนื้อคอตตอนเยอะ
งาน ใช่ ใครอยากได้มากกว่าหนึ่งลูกไหมพิมพ์จอจาสี่ห้าเท่ากับจำนวนมาอีกนะ
ใครจะเอาเพิ่มเอาตอนนี้เลยพี่เอาตอนนี้เลยพันทุกรายการหรือเปล่าเป็นบางรายการค่ะพี่ไม่ได้พันทุกรายการนะแล้วแต่ราย่การนะคะพี่จ๋าถ้าตัวไหนมีสต็อกหนูก็อาจจะพอทำให้ได้นะแต่ถ้าตัวไหนมีจำนวนน้อยๆนะแม่อาจจะแบบราคานาทีทองกันให้หน้าไลฟ์
มาเร็วป้ายห้อย ใช ใช่ ใช่ค่ะเนี่ย
จอสี่ห้ามาเลยพี่พันเดียวฟังไม่ผิด
น่ารัก ถูกมาก
พันเดียว
ตกใจอ่ะทำไมปล่อย <laughs> ปล่อยราคาแบบว่า
ราคาหมันเคี้ยว
พี่ ถ้าเป็นหนู ถ้าหนูเป็นคนเล่นงานนี้อยู่แล้ว
นี่ โอ้ my god
หนูจะตุนเยอะๆสวยมาก
แม่ดูดิ แปดสิบ
แต่งคอโคตรสวยเลย
หกสิบห้าสิบบาทก็ได้อ่ะห้าเก้าสองตัวร้อยแม่วันนี้
ต้นทุนสี่บาท
สี่บาทสี่บาทกำไรแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์บอกเลยนี่
<laughs> เออโคตรเยอะเลย
เชิ้ตทรงแบบคอสวยพี่เอามาแล้วผ้าใหม่สวยสะอาดจริงๆใช่
นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
แม่ถ้าถ้าตัวเนี้ยพี่ๆอาจจะลังเลอยู่ว่าไม่กล้าเอฟผ้าขาวเพราะกลัวมันเลอะมันเหลืองเก่าใช่ไหมถ้าเป็นป้ายแพนด้าพี่สาวเอาไปเลย
ใช่ ใช่
ป้ายแพนด้าหนูขายแบบตลอดได้เลยเรื่อยๆงานขายได้อยู่ทุกเดือนนะคะแต่ว่าหนูอย่างที่หนูบอกหนูพยายามเคลียร์นะแม่นะ
งานขายดี ใช่ ออกตลอด เพราะมันมาบิ๊กล็อต
เคลียร์ของใช่เคลียร์ของเพราะเดี๋ยวของจะมาอีกประมาณหลายตู้นะคะก็เลยพยายามวนเอานะคะล็อตที่มันเก็บเอาไว้มาปล่อยให้นะคะพี่ไม่ต้องกลัวผ้าเน่านะผ้าเน่าไม่มีแน่นอน
ใช่ค่ะใช่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยทรงน่ารักมาก
เอาไปเลย แล้วจะอยากได้อีกราคานี้แม่เดี๋ยวไปขายหมดแป๊บแป๊บแม่เอาไปขายถูกใช่ไหม
ใช่
แล้วลูกค้าของหมดลูกค้าจะเอาราคาเดิมอีกไม่มีให้แล้วนะเออไม่มีให้แล้วนะเผลอๆพี่เอาไปขายถูกลูกค้าติดลูกค้าติดแล้วทำไงทีนี้กลับ่มาซื้อ
ใช
สองพันเก้าร้อย ทุนขึ้นแล้ว
<laughs>
แม่วันนี้พันเดียว
ค่ะ เอ็ม ศูนย์ สามเราปล่อยไปเท่าไหร่นะแอดพลอย
hard sale มาก สองแปดแม่จาก สามพันสองร้อย
สองพันแปด ค่ะพี่ซันนี่
นะคะปกติถ้า rate สิบลูกอ่ะหนูหนูไม่ปล่อยไม่มี rate ด้วยหรือถ้ามันต้องเต็มเต็มจริงๆก็ประมาณสองเออประมาณ
ใช่
สามพันสองร้อยเก้าไม่ถึงราคานี้อันนี้ก็คือแบบลูกเดียวก็สองแปดให้หมดไปแล้วนะหมดไปแล้วนะเอ้ยอันนี้มีแถมกางเกงนิ่ดนึง
ไม่ถึงราคานี้ นะคะ ใช่ นี โอ้โห
มีแถมกางเกงนิดนึง
ติดไปตัวหนึ่ง
ใส่ไปวัดทำบุญเสื้อขาวขายได้ทั้งปีนะ
ตัวนี้ได้เลย
ขายคู่กับศูนย์ห้าเก้าได้เลยค่ะพี่
จริงๆงานสีขาวดำเนี่ยเป็นตัวขายดีนะ
จอจานสี่ห้ามาได้เลยกำลังจะเปลี่ยนลูกเปลี่ยนรหัสแล้วเด้อ
เนี่ย น่ารักมาก โอเค ขออนุญาตโชว์ในไม้อีกหน่อย พิมพ์มาพิมพ์มาจอจานสี่ห้าระหว่างนี้ใครอยากได้มากกว่าหนึ่งลูกซาร่าออกหลายตัวแล้วนะ
ลูกค่ะ นี่
ที่หนูเห็นน่ะ งานแบรนด์ซาร่าออกเยอะมากดูดิ แฟชั่นโคตรสวยเลยลูกค้าค่ะ โอนแล้วจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณงามๆเลยค่ะพี่ขา นะ วันนี้นะ ใครที่แบบ F ไปแล้ว confirm เอาพี่โอนให้หนูก่อนวันนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเปลี่ยนใจไม่รับพี่แจ้งให้หน่อยนะ จะได้ให้น้องยกเลิกออเดอร์ให้เลย ใครจะรับไม่รับแจ้งได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ารับแน่นอนขออนุญาตนะคะ สิทธิ์โอนวันนี้เท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋า ตัวนี้ หนึ่งพัน บาท จอจานสี่ห้า ศูนย์ห้าเก้าวันนี้ไม่ได้เปิดเลยค่ะ นะคะ ยืดขาวรหัส ซี เอฟ ใช่ไหม ขอรหัส ซี เอฟ หน่อย ยืดขาว ใช่ เดี๋ยวขอเช็คแป๊บหนึ่ง จอจานศูนย์สามเท่าไหร่นะ พันแปดเก้าสิบ จอจานศูนย์สามค่ะ พี่มินาเนาะ พันแปดเก้าสิบ จอจานศูนย์สามพี่พิมพ์มาได้เลยนะคะ ปล่อยเฉพาะในไลฟ์ถ้าจะรับพิมพ์มาได้เลย รับไม่รับพิมพ์มาก่อนนะคะ